ถ้าจะให้นึกถึงเมนูในวัยเด็ก ก็ไม่พ้นเมนูนี้เลยค่ะ เป็นเมนูโปรดเลยนะคะ ปลาร้าหลนกับผักลวกเยอะๆ เป็นเมนูที่พ่อชอบทำให้กินกับปลาดุกย่างนะคะ ก็แต่ละบ้านก็สูตรใครสูตรมันเลย อันนี้เอาหอมไปเจียวนะคะ ตามด้วยพริกขี้หนูสวน แล้วก็ใส่ตัวปลาร้าลงไป ใส่น้ำลงไปนะคะ แล้วแต่ชอบเลย เราใส่มากใส่น้อย ตัวนี้ที่บ้านเรียกปลาร้าหลนนะคะ พูดถึงน้ำปลาร้าก็นัวอยู่แล้วนะคะ เราก็ไม่ต้องปรุงอะไรมาก ใส่แค่ผงนัวกับพริกป่นลงไป แล้วก็เคี่ยวไปเรื่อยๆ แบบนี้นะคะ พอได้ตามที่เราต้องการเราชอบแล้ว เราก็มาใส่ถ้วยกินกับผักแบบนี้เลยค่ะ บอกเลยว่าตอนเด็กๆ พ่อชอบทำให้กิน กินกับปลาเกลือแบบนี้ก็ได้ ผักลวกนะคะ หรือว่าเป็นปลาดุกย่างร้อนๆ หอมๆ นะคะ บอกเลยมันเข้ากันสุดๆ ไปเลย แต่วันนี้ได้ปลาเกลือมาจากตลาด อันนี้เป็นปลาเกลือจากเขื่อนระบำนะคะ อันนี้เป็นปลาเกลือจากตลาดลานสัก ไปค่ะ กับข้าวพร้อมแล้ว เราไปเริ่มกินกันเลย
ปลาร้าหลนแบบนี้ น่ากินไหมคะ เกลือ อันนี้ปลาแดดเดียว เกลือ ใส่พริกขี้หนูลงไปหลายๆ เม็ด ขยำข้าว อันนี้ผักบุ้งนา อื้อหือ มะเกลือ ราดน้ำพริกปลาร้าไปแบบนี้ หอมอร่อย ตอนเด็กๆชอบกินมาก พ่อชอบทำให้กิน ปลาร้าหลน กับผักต้มเยอะๆ ก็จะมีปลาดุกย่าง ถ้ากินกับปลาดุกปิ้งก็เข้ากันมากเลยนะคะ ร้อนๆ หลนใส่พริกขี้หนูสวน แล้วก็ใส่หอมแดง พริกป่น ที่สุด ที่สุดของที่สุด ปลาร้าหลน
ปลาร้าหลน กินกับผักกันจอง ปักเกลือ อร่อย นัวสุดๆ จ้ำลงไป ปลาร้าหลนนัวมาก อร่อยมาก บ๊ายบายค่ะ